ประวัติหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 เมื่อวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2505 พณท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรี และผู้บัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้น ได้จัดตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้น ใช้ชื่อนามหน่วยขณะนั้นว่า กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรปกลาง โดยรวมเอาขีดความสามารถและเจ้าหน้าที่จาก 13 ส่วนราชการ เข้ามาสนธิเป็นหน่วยเดียวกัน ออกไปพัฒนาท้องถิ่นธุรกันดารณจังหวัดต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และดึงประชาชนไม่ให้หลงผิดไปร่วมมือกับคอมมิวนิสต์ ทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งคลี่คลายลง และกลับสู่ความสงบสุขในเวลาต่อมา ในปีพุทธศักราช 2530 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 เดิมเป็นชุดเฉพาะกิจ ใช้ชื่อนามหน่วยว่า ชุดทหารช่างเฉพาะกิจ 202 รับผิดชอบการปฏิบัติงานตามแนวทางพระราชดำริ โครงการน้ำพระทัยจากในหลวง หรือโครงการอีสานเขียว มีที่ตั้งชั่วคราวอยู่ที่บ้านหินตั้ง ตำบลศรีสว่าง อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ รับผิดชอบพื้นที่อำเภอนาโพ และอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ ต่อมาวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 เปลี่ยนชื่อนามหน่วยเป็น หน่วยเฉพาะกิจ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ กาฬสินธุ์ และย้ายที่ตั้งชั่วคราวมาอยู่ที่ บ้านถนนอภัย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์และพื้นที่อื่นๆ ตามสั่งการ ต่อมาวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2532 ย้ายที่ตั้งชั่วคราวมาอยู่ที่บ้านสา ตำบลคลองขาม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ต่อมาวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2534 แปรสภาพหน่วยเป็น หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาพิเศษ กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ต่อมาวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2537 เปลี่ยนชื่อนามหน่วย เป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 กองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ และเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 ได้มีการเปลี่ยนแปลงนามหน่วยจากเดิม โดยมีการแปรสภาพกองอำนวยการกลางรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือกรปกลาง เป็นหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในปัจจุบัน และได้ย้ายที่ตั้งชั่วคราวมาอยู่ที่ บ้านศรีมงคล หมู่ 8 ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร มีพื้นที่ในหน่วย 103 ไร่ ปัจจุบันหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 รับผิดชอบในพื้นที่ 2 จังหวัดได้แก่ จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดกาฬสินธุ์ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 ขออนุญาตเรียนชี้แจงข้อมูลเพื่อกรุณาทราบในเบื้องต้นเพียงเท่านี้ครับ